ปรากฏการณ์แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลที่มาร่วมประชุมกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่โรงแรมโรสวูดถือเป็นหนึ่งในภาพประวัติศาสตร์ทางการเมืองก็ว่าได้แต่เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ในแง่ที่ว่าด้วยการเปลือยเนื้อในของนักการเมืองก่อนหน้านี้ที่มีการอุ้มกันมาตลอดแม้ว่าแพทองธารจะเผชิญกับเสียงวิจารณ์เรื่องความสามารถในการทำงานและภาวะความเป็นผู้นำแต่เมื่อเกิดกรณีหลักฐานที่ชัดเจนจากบทสนทนากับอดีตผู้นำกัมพูชาที่เนื้อหาส่วนใหญ่มุ่งแต่จะรักษาอำนาจทางการเมืองของตัวเองการที่พรรคร่วมรัฐบาลยังคงอุ้มนายกคนนี้ต่อไปแทบจะไม่ต่างอะไรกับการซ้ำเติมคนไทยที่มีหัวใจรักชาติรักแผ่นดินโดยพรรคร่วมรัฐบาลที่ทำตัวได้น่าผิดหวังที่สุดและควรกลับไปเปลี่ยนชื่อพรรคคือพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งทันทีที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวออกมาพรรคเลือดสีน้ำเงินเข้มพรรคนี้ประกาศจุดยืนชัดเจนเรื่องการรักษาอธิปไตยของแผ่นดินทำให้หลายฝ่ายเริ่มฝากความหวังว่าพรรคนี้จะกล้าตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวในการหันหลังให้กับพรรคเพื่อไทยทว่าทุกอย่างกลายเป็นตรงกันข้ามแกนนำพรรคกลับไปร่วมประชุมหน้าตาเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยก่อนหน้านี้ก็เริ่มจะออกลายให้เห็นมาแล้วเช่นการไม่แถลงมติของพรรคอย่างตรงไปตรงมาไม่มีการให้ความชัดเจนต่อสาธารณะว่าได้มีข้อเสนอไปยังพรรคเพื่อไทยอย่างไรสุดท้ายก็ปรากฏภาพไปนั่งพินอบพิเทาอุ้งอิงอย่างที่เห็นทำให้คนไทยได้เห็นว่าที่สุดแล้วพรรครวมไทยสร้างชาติก็ไม่ต่างอะไรกับพรรคการเมืองที่เห็นความสำคัญของประโยชน์การเมืองเป็นหลักมากกว่าบ้านเมืองกลุ่มก๊วนภายในพรรคไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ล้วนแต่ต้องการรักษาเก้าอี้ของตัวเองไว้ทั้งสิ้นซึ่งตามรายงานทั้งนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคและนายเอกนัฏพร้อมพันธ์มีแนวโน้มว่าจะยังคงรักษาเก้าอี้ตัวเดิมของตัวเองเอาไว้ได้เช่นเดียวกับกลุ่ม 18 สส ที่เป็นขั้วตรงกันข้ามในพรรคก็น่าจะได้เก้าอี้รัฐมนตรีเป็นการตอบแทนเช่นกันดังนั้นหากจะบอกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติที่เคยมีอุดมการณ์ทางการเมืองอย่างแน่วแน่มาตั้งแต่ก่อตั้งพรรคและมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคได้ถูกขยำทิ้งลงขยะเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างเป็นทางการในระยะยาวหากพรรครวมไทยสร้างชาติคิดจะทำงานการเมืองต่อไปภายใต้ชื่อพรรคเดิมอาจมีสภาพไม่ต่างกับพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้เพราะในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่กำลังจะมาถึงด้วยความทันสมัยของโลกดิจิทัลทุกอย่างได้ถูกบันทึกเอาไว้ในปัจจุบันพร้อมจะย้อนกลับมาทิ่มแทงพรรครวมไทยสร้างชาติได้ตลอดเวลาและอาจต้องเผชิญกับความล้มเหลวยิ่งกว่าพรรคประชาธิปัตย์ด้วยซ้ำขณะที่โผครม.แพทองธารเวอร์ชั่น 2.0 ที่ออกมาก็ล้วนเป็นคำตอบในตัวเองว่าทุกพรรคต่างเห็นประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้งแทบทั้งสิ้นเพราะส่วนใหญ่เป็นการสลับเก้าอี้เจ้ากระทรวงเท่านั้น บางพรรคที่มีสสน้อยและได้กระทรวงเล็กมาก่อนหน้านี้ก็อาจได้รับเก้าอี้กระทรวงใหญ่หรือได้รับเก้าอี้เพิ่มมากขึ้นเพื่อเป็นการตอบแทนไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์พรรคชาติไทยพัฒนาส่วนพรรคเพื่อไทยเองก็ได้กระทรวงมหาดไทยสมใจอยากโดยเตรียมให้ภูมิธรรมเวชยชัยเข้าไปทำงานในกระทรวงนี้ภายใต้ภารกิจการสร้างฐานอำนาจทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยให้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งตั้งแต่ระดับท้องถิ่นหลังจากก่อนหน้านี้ถูกพรรคภูมิใจไทยซ้อกร่อนไปพอสมควรด้วยเหตุนี้มนต์ขลังของทักษิณชินวัตรเริ่มเสื่อมแล้วนั่นเองสภาพของรัฐบาลที่มีเสียงในสภาประมาณ270เสียงถึงจะเกินครึ่งหนึ่งของจำนวนสสในสภาผู้แทนราษฎรแต่ก็เป็นสถานการณ์ที่เปราะบางมากจะมีหลักประกันอะไรที่แพทองธารจะสามารถขับเคลื่อนเดินหน้านโยบายต่างๆไปได้โดยไม่เกิดความขัดแย้งขัดขากันเองจึงเท่ากับว่าต่อให้รัฐบาลไม่พังวันนี้วันหน้าก็พังอยู่ดี